9 ปรากฏการณ์ที่คุณต้องพบเจอเมื่อเสียชีวิต แน่นอนว่าเราคนไทยส่วนมากนับถือพระพุทธศาสนา จะมีความเชื่อต่างๆนานาว่าตายแล้วไปไหน แต่วันนี้เราขอรวมเอาประสบการณ์ของคนเคยตายมาแล้วจริงๆ แต่พวกเขาฟื้นกลับมาได้ โดยพวกเขาได้ไปพบเจอเหตุการณ์ประหลาดคล้ายกัน โดยคนที่ตายแล้วฟื้นได้เล่าให้ฟังว่าในระหว่างที่เขาเสียชีวิตเขาไปเจออะไรมาบ้าง 1. แสงปลายอุโมงค์ คนที่เสียชีวิตและฟื้นขึ้นมาได้ โดยส่วนใหญ่จะพบเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ถูกเล่าบ่อยมากๆในหมู่คนตายแล้วฟื้น 2. คุณจะมองเห็นร่างกายตัวเอง คนที่ตายแล้วฟื้นซึ่งถือว่าเยอะมาก มักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาพบเจอร่างของตัวเอง เหมือนวิญญาณเขาหลุดออกจากร่าง แล้วมองเห็นตัวเองที่นอนแน่นิ่ง ซึ่งทำให้พวกเขาแทบจะเป็นบ้าเลยทีเดียว 3. เทวดาผู้พิทักษ์ ส่วนคนที่ตายแล้วฟื้นอีกกลุ่มหนึ่งได้เล่าว่า พวกเขานั้นพบเห็นเทวดาผู้พิทักษ์มาอยู่ใกล้ๆ และคอยแนะนำชี้นำทางพวกเขาไปสู่ชีวิตหลังความตาย ก่อนที่พวกเขาจะถูกส่งกลับร่างอีกครั้ง เพราะพวกเขายังไม่ถึงเวลา 4. แม่ของคุณเองมาเยี่ยม หลายๆคนที่เสียชีวิตแล้วฟื้นขึ้นมาเล่าว่า พวกเขาเห็นญาติพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาล หรือพื้นที่ที่เขานั้นสิ้นลมก่อนฟื้นขึ้นมา 5. มองเห็นญาติตัวเองที่จากไปแล้ว คนตายแล้วฟื้นบางคนก็บอกว่า พวกเขาเจอญาติตัวเองที่จากไปแล้วมารอรับ ก่อนที่พวกเขาจะต้องจากกันอีกครั้ง หลังจากที่พวกเขารู้ว่าเรายังไม่ถึงเวลา 6. ชีวิตในอดีตที่ผ่านมา อีกกลุ่มเล่าว่า พวกเขามองเห็นความทรงจำและความสำเร็จในชีวิตของพวกเขาอยู่เบื้องหน้า มันชัดเจนมาก เหมือนเกิดขึ้นจริงเลยทีเดียว 7. มองเห็นทุกคนแต่ทำอะไรไม่ได้ พวกเขาเล่าว่ามันน่าเศร้ามาก เพราะหลังจากสิ้นใจ พวกเขามองเห็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่กำลังร้องไห้เสียใจกับการตายของเขา แต่ไม่สามารถสื่อสารติดต่อคนเหล่านั้นได้เลย 8. รู้สึกถึงความสงบ อีกกลุ่มหนึ่งที่ฟื้นขึ้นมาจากความตายได้เล่าว่า เขารู้สึกสงบและมีความสุขเหมือนอยู่ในสถานที่ที่มีความสุขจนไม่อยากฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง 9. คุณรู้สึกไม่อยากกลับไป อีกกลุ่มหนึ่งพูดคล้ายๆกันว่า เขารู้สึกอยู่คนเดียว รู้จักตัวเอง รู้สึกมีความสุข และไม่อยากกลับมาวุ่นวายบนโลกอีกครั้ง แน่นอนว่าความตายยังคงเป็นปริศนาต่อไป แต่หากเรื่องราวของคนที่เสียชีวิตแล้วฟื้นเหล่านี้เป็นเรื่องจริง ความตายและโลกหลังความตายก็อาจจะไม่น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดก็ได้ แบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้เพื่อนของคุณ เพื่อบอกเพื่อนของคุณว่าชีวิตเรามีค่า ควรใช้ทุกวันและเวลาให้คุ้มที่สุด สำหรับศาสนาพุทธที่มีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องชีวิตหลังความตายด้วยเช่นกัน คนเราตายวิญญาณออกจากร่าง เรารู้ตอนไหนว่าเราตายแล้ว ก่อนอื่นขอทำความเข้าใจ คำว่าวิญญาณนั้นได้แก่ธรรมชาติที่รับรู้อารมณ์ได้ นึกคิดได้ เป็นอย่างเดียวกับจิต จิตกับวิญญาณนั้นเป็นคำที่ใช้แทนกันได้ จิตที่ทำหน้าที่เกิด เรียกว่าปฏิสนธิจิต หรือปฏิสนธิวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่เห็นทางตา เรียกว่าจักขุวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่ได้ยินเสียงทางหู เรียกว่าโสตวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่รู้กลิ่นทางจมูก เรียกว่าฆานวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่ลิ้มรสทางลิ้น เรียกว่าชิวหาวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่รับรู้อารมณ์ต่างๆทางใจ เรียกว่ามโนวิญญาณ เพราะฉะนั้นจิตกับวิญญาณจึงเหมือนกัน เป็นคำที่ใช้แทนกันได้ มิได้มีโลกของวิญญาณที่แยกออกไปต่างหากจากจิต คือมิได้มีโลกของวิญญาณตามที่หลายคนเข้าใจ คือมีหลายคนเข้าใจว่า สัตว์โลก โดยเฉพาะมนุษย์ เมื่อตายแล้ววิญญาณจะออกจากร่างกายไปล่องลอยหาที่เกิด หรือไปอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เพื่อรอเวลาไปเกิดใหม่ คือรอเวลาไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่อีก ความจริง ความเข้าใจเหล่านั้นเป็นความเข้าใจผิด พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ตรัสไว้เช่นนั้น พระองค์ตรัสแต่ว่า เมื่อจุติจิตของสัตว์ใดดับลง หากสัตว์นั้นยังมีเหตุปัจจัย คือกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดอยู่ ปฏิสนธิจิตก็จะเกิด เกิดเป็นมนุษย์อีกก็ได้ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ เกิดเป็นเทวดาก็ได้ สุดแต่กรรมที่สัตว์นั้นทำไว้จะให้ผลนำเกิด ถ้าบาปกรรมนำเกิดก็เกิดในทุคติภูมิ เป็นสัตว์นรก เปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าบุญกรรมนำเกิดก็เกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่มีการรอเวลา หรือต้องไปพักอยู่ที่ใดเลย เพราะตายแล้วเกิดทันที สำหรับผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ ด้วยเหตุนี้ ตอนตายจริงๆ จึงไม่มีใครรู้ว่าตนกำลังตาย เพราะจิตที่กำลังตายกับจิตที่รู้ว่าตายแล้ว หรือกำลังตายนั้นเป็นจิตคนละจิตกัน และที่คุณถามว่า คนตายตอนวิญญาณออกจากร่าง คำว่าวิญญาณออกจากร่างก็ไม่มี เพราะวิญญาณเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่น เกิดทางตาก็ดับทางตา เกิดทางหูก็ดับทางหู เกิดทางจมูกก็ดับทางจมูก เกิดทางลิ้นก็ดับทางลิ้น เกิดทางกายก็ดับทางกาย เกิดทางใจก็ดับทางใจ เพราะฉะนั้นจึงออกไปจากร่างไม่ได้ ถ้าออกจากร่างได้ก็หมายความว่า วิญญาณไม่ดับจึงจะล่องลอยไปได้ ถ้าเช่นนั้นวิญญาณก็เป็นรูปถึงจะล่องลอยไปไหนได้ และเมื่อวิญญาณไม่ดับล่องลอยไปได้ วิญญาณก็เป็นของเที่ยง ซึ่งผิดหลักพระพุทธศาสนาอีก เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า วิญญาณไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา และไม่เฉพาะแต่วิญญาณเท่านั้น รูป เวทนา สัญญา สังขารก็ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาเหมือนกัน ไม่มีอะไรเลยในโลกนี้ที่เที่ยง คือไม่เกิดไม่ดับ หรือเกิดแล้วไม่ดับ อีกประการหนึ่ง จิตหรือวิญญาณเป็นนามธรรม ไม่มีรูปร่าง จึงล่องลอยไปไหนไม่ได้ เกิดที่ไหนก็ดับที่นั่น